แบบฝึกหัด สามจุดสี่ หน้า หนึ่งร้อยสาม นะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะจากข้อมูลที่กำหนด ข้อที่สามค่ะ เป็นข้อมูลจำนวนผู้ป่วยวัณโรค ที่ขึ้นทะเบียนรักษาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยในตารางนะคะ ระบุปีพศ และจำนวนผู้ป่วยนับเป็นรายนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีผู้ป่วย หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผู้ป่วย หกหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ราย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้ป่วย หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสอง ราย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้ป่วย หกหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้ป่วย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่ ราย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ป่วย หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย เราจะนำมาเขียนเป็นแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะนะคะ ข้างบนนะคะคือชื่อของแผนภูมินะคะ จำนวนผู้ป่วยวัณโรคที่ขึ้นทะเบียนรักษา ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แนวนอนนะคะ ระบุปีพศ แนวตั้งระบุจำนวนผู้ป่วยนับเป็นรายนะคะ โดยเริ่มที่ หกหมื่น หกหมื่นสามพัน หกหมื่นหกพัน หกหมื่นเก้าพัน เจ็ดหมื่นสองพัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ มีผู้ป่วย หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ป่วย หกหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ราย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ป่วย หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสอง ราย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ป่วย หกหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ป่วย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่ ราย และพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ป่วย หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย ก็จะได้เป็นแผนภูมิแท่งออกมาเป็นแบบนี้นะคะ